เชิญเชิญครับ
ครับเรียน
ท่าน จิรัฏฐ์ใช่ไหมครับ
ท่านประธานสภาครับผม เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมจิรัฏฐ์
เชิญครับ
ทองสุวรรณ์ผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับท่านท่านผมมีประเด็นนิดเดียวครับจะได้ประหยัดเวลา ก็คือเรื่องของในส่วนของกกตเนี่ยงบประมาณที่ผมเห็นว่าน่าจะตัดได้เนี่ยก็คืองบประมาณที่ไปสร้างความตระหนักรู้เรื่องประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกับ กับประชาชน ปีละประมาณสี่สิบกว่าล้านนะครับปีนี้อีกสี่สิบล้านถ้วน ก็ผมว่ามันไม่ใช่หน้าที่กกตครับในการที่จะไปบอกว่าประชาธิปไตยเป็นยังไง แล้วก็ท่านเป็นแค่กรรมการก็เลยอยากให้ตัดงบตัวนี้ออกส่วนของปปชเนี่ย ก็ต้องบอกว่างบประมาณที่ลงไปทำ อาคารทั้งหลายแหล่ตามแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับด้วยความที่คสช.เข้ามาแก้กฎหมายทำให้ท่านจะต้องมีหน่วยงานปปช.ในทุกพื้นที่ของประเทศ ก็อยากให้ให้ลดจำนวนครับแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงเพราะว่า ไม่มีงานเลยครับท่านประธานไม่มีงานสักจังหวัด ผมไปมาที่ไปเที่ยวมาเนี่ยก็นั่งกัน นั่งเล่นเกมนั่งดูหนังกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีงานจริงๆ มันไม่จำเป็นต้องไปกระจายไปทั่วทุกพื้นที่อย่างนี้ ในอีกเรื่องนึงครับที่ผมอยากจะฝากครับก็คือเรื่องของปปชครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับผมอภิปรายในส่วนของกลาโหมไปแล้ว ว่ามีใบเสนอราคา ของกองทัพบกกับปลัดสำนักปลัดกลาโหมนะครับแค่สองหน่วยงานนะครับ ที่มีใบเสนอราคาที่ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะปลอมแปลงประมาณนี้ครับเท่านี้ครับ แค่สองหน่วยงานก็ถ้าเป็นไปได้ปปชไปตรวจสอบหน่อยนะครับ หรือว่าถ้าท่านขอสำเนาจากกลาโหมได้เนี่ยผมก็ผมก็คิดว่าท่านประสบความสำเร็จแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแคมเปญที่ที่เป็นกระแส เมื่อเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาที่ให้ดารานักแสดงไป ไปถ่ายรูป เขียนแขนเขียนตัวเขียนหน้ากันว่า พูดหยุดโกง ก็ต้องฝากครับว่าอย่าอย่าทำอะไรแบบนี้เลยครับจริงๆแล้วมันพังมาตั้งแต่เรื่องของ วัคซีนที่ดีคือ วัคซีนที่มีแล้วนะครับมันพังมามาหลายรอบแล้วแล้วก็ มันไม่ไม่ไม่เป็นที่น่าเชื่อถือเลยว่าจะปราบโกงได้จริง ไม่ว่าจะโตไปไม่โกงไม่ว่าจะไม่ทนโกงทนไม่โกงอะไรทั้งหลายแหละ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยท่านเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า ท่านทำหน้าที่ของท่านให้ดีก่อนนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินภาษีประชาชนไปจ้างดารามาสอนให้ประชาชนไม่โกง คดีเก่าๆที่ท่าน ทำไว้เนี่ยมีข้อคอรหาเยอะแยะไปหมดท่านยังจัดการไม่ได้เลย กองทุนปปชเนี่ยนะครับมันถูกก่อตั้งขึ้นมาเพราะว่าคสช.เป็นคนแก้รัฐธรรมนูญ ตัวนี้ครับทำให้ท่านมีกองทุนขึ้นมาเจ็ดสิบสองล้านนะครับปีนี้เงินภาษีประชาชนทั้งนั้นเลย ก็เป็นไปได้ช่วยครับอย่าช่วยหยุดผลาญเถอะครับผมขอร้องช่วยหยุดผลาญดีกว่า น่าจะเป็นประโยชน์กว่าครับท่านประธาน ไม่ไม่ติดใจครับท่านประธาน